ครับผมวันนี้ก็เราก็มาส่งเครื่องอัดฟางอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะผมเช็คระบบพร้อมใช้ครับผม การอยู่ที่สวนประดิษฐ์มะขาม ยักษ์ครับผมมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่ ตำบลช้างชะลูดอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม วันนี้เป็นการ test อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ เก่านอกจากประเทศอังกฤษครับผมนะส่งมอบ กับสวนประดิษฐ์นะผมต้องของขอบคุณเจ้าของสวนมะขามหวานนะผมที่เชื่อใจ ฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมนะ ที่เลือกใช้เครื่องอัดฟาง จากศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองแทรคเตอร์นะครับผมนะใครสนใจ เครื่องอัดฟางมือสองเช็คระบบพร้อมใช้นะครับผมนะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับผม ตัวนี้เป็นรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวใหม่ครับผมนะ เกาะกับเครื่องฟางอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ จากประเทศอังกฤษครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องจากศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางฟางทองแทรคเตอร์ครับผมมีด้วยกันสองสาขานะครับผม สาขาใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านอาคตตำบลบุกแกรง อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะผมสาขาสองอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญ ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เป็นอินเตอร์สี่สี่ศูนย์นะสี่สามศูนย์เออจำผิด อินเตอร์สี่สามศูนย์นะครับผม เกาะกับ แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปดครับผม <coughs> ก็ต้องขอขอบคุณเฮีย ผู้ใจดีนะผมสวนประดิษฐ์ มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะผม ส่วนนี้ก็ใครต้องการกิ่งพันธุ์มะขามหวานก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม อยู่ที่ ตำบลช้างชะลูดนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะผม ตัวนี้แกก็สนใจทำธุรกิจเพิ่มนะครับผมเลยอยาก จัดฟางรับจ้างอัดฟางขายผมก็เลยสั่งซื้อเครื่องอัดฟางจาก ฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เฮียอีกครั้งครับผมที่มั่นใจ เลือกใช้เครื่องอัดฟางจากฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผม วันนี้เราอยู่กันกลางสวนมะขามหวานนะครับที่เพชรบูรณ์นะผมนะ รายงานสดโดยอัศวินฟางทองแทรคเตอร์ครับผม ก็ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาเครื่องอัดฟางอยู่ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์ สี่สามศูนย์ สี่สี่ศูนย์ สี่สามห้า สี่สี่ห้าผมแมสซี่นิวฮอลแลนด์นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับผม หรือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดสองสาขานะครับผมใกล้ที่ไหนรับชมที่นั่นครับผม สาขาใหญ่อยู่บ้านอาคตตำบลบุแกรงนะครับผมอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ สาขาสองตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะครับผมตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมสามารถรับชมทั้งสองสาขานะครับผม ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มั่นใจเลือกใช้งานฟางจาก ฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมสำหรับ งานบริการนะครับผมถ้าช่างที่ไป ดูแลลูกค้าให้การบริการไม่ดีนะครับผม หรือว่าพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยก็สามารถ ว่ากล่าวตักเตือนโดยโทรมาแจ้งที่ผมได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับผม ก็คือถ้ามีการบริการแบบไม่สุภาพนะครับผมจากพนักงานของเราครับผม ก็สามารถโทรแจ้งเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์ ที่แจ้งนะครับผมนะก็ ถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดทำให้ไม่พอใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม ก็ขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มั่นใจเราครับผม สวัสดีครับผมมันหมาเฮงๆทุกท่านครับ